สวัสดีครับ iPhone ใครช้ากระตุก เดี๋ยววันนี้เรามีวิธีการแก้ไขครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่ App Store ครับ จากนั้นนะครับเราเลือก search ชื่อแอปว่า CPU X ครับ CPU X นะครับ จากนั้นเราทำการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ สีเขียวๆนี่ครับ ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดนะครับ จากนั้นนะครับ เราเลือกมาที่คำว่านะครับ หน่วยความจำครับ นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่นะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ตัวสีแดงๆข้างบนนะครับ ก็จะทำการเคลียร์แรมครับ ปึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับจะเคลียร์แรมนะครับ โทรศัพท์ iPhone ของเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ